สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีชาว YouTube แล้วก็ชาว Facebook ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องผู้บ่าวรถไถ Channel ครับผม อ่ะคลิปนี้ครับหยุดงานครับผมงานครับแมคโครนะครับ งานดำดินเอียงก็หยุดไปน้ำกันเบิดครับ เพราะว่า ฝนตกนะครับผมเฮ็ดงานบ่ได้นี่ครับเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับผมตอนนี้พิกัดอยู่บ้านผมครับ คลิปนี้ เนื่องจากนะครับรถกระบะเพิ่น แฉลบลงให้หน้านะครับผมติดลมนะครับ อ่า เพิ่นได้ขี่มอไซค์มาบอกผมเมื่อกี้แหละนะครับผมว่าไปดึงรถ อ่ากระบะให้แน่เอารถไถไปนะครับผมก็ผมก็จะเอาจอห์นเดียร์หาสามหนึ่งศูนย์ไปนะครับผม พอดีเป็นมื้อนี้หยุดงานฝนตกบ่ได้ไปเฮ็ดหยังอะเดี๋ยวไปซอยกันจักหน่อยครับพี่น้องครับบรรยากาศรอบๆครับ ครับ อันนี้พิกัดอยู่บ้านผมด้วยครับเด้อ เช็ครถเช็คล่าไว้เรียบร้อยแล้วครับติดเชียงบึ้มบึ้มบึ้มไว้ฐานแล้ว ฝนตกลิ่นๆครับ ที่ผมจะเอาไปถ่ายคลิปนะครับผมผมก็สิพกอ่าเคส GoPro ไปนำนะครับผมเพื่อความ อ่าปลอดภัยนะครับกันน้ำนะครับผม ปกติกล้อง GoPro มันกะกะกันน้ำอยู่แล้วล่ะนะครับผมแต่ว่าผมจะเอาเคสกันน้ำไปพร้อมนะครับ แต่ว่าถ้าผมใส่เคสไปเสียงมันก็สิเป็น คือเว้าอยู่ในโอ่งจักหน่อยนะครับผมก็ อ่าก็ทนฟังเอาจักหน่อยนะครับเด้อ นะครับผม ไปเดี๋ยว อ่าหมองที่รถเพิ่นติดนี่ก็บ่อยู่ไกลจากบ้านผมดอกนะครับผมเดี๋ยวก็ ประมาณกิโลนึงนี่แหละแต่ว่ามันหักอยู่ใต้บ้านผมแต่ผมจะได้แล่นอ้อมไปนะ อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปติดตามสถานการณ์ไปพร้อมๆกัน อ่ะโอเคครับนี่ เลี้ยวเข้ามาในซอยแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าอีกไก่บ่นะครับ เดี๋ยวพี่จอดเข้ามาครับฝนก็เริ่มรินแห้งขึ้นเรื่อยๆครับผม เปียกเบิดแล้วครับตอนนี้ คิดว่ากลับไปก็ได้ไปอาบน้ำอีกแล้วเนี่ยครับว่าเอา เป็นไข่แน่นอนนะครับผม เอาฮอดแล้วครับ นี่ เดี๋ยวไปเกาะติดเกาะติดสถานการณ์ไปพร้อมๆกันนะครับผม ติดหน่อยติดหลายสักใด โอ้ สี่ประตู ติดลม <laughs> โอ้ อาด มันมืนลงไปเลยเดี๋ยววะ โอ้ อะ นี่ผมเอาสลิงมาเส้นเดียวครับคิดว่าน่าจะได้อยู่ดอกนะครับผม ยั่วตรงท้ายมันมีหม่องกอวะครับ พี่ตั้งแต่ข้างหน้าบ่ ไม่ แต่ว่าถ้าดึงก็ดึงขึ้นทางหน้าพูดแล้วว่ามันขึ้นง่ายกว่านะครับเพราะว่าหม่องเลี้ยวมันอยู่ทางหน้า คิดว่าสิไปขึ้นอยู่คันแท้คันนั้นล่ะมันจึงค่อยๆปัดไปเรื่อยๆนะครับสิไปยังก่อนนี้คือได้เข้ามาฝนตก
ยกมาเบิ่งเขาเนี่ยครับ ผมคิดว่ามันสิมื่นนะบ่เคยมาไหม
<laughs> ขับสองบ่
ครับ
อ๋ออ๋อโอเค เอาสิไปทางใดเนาะรถไถบ่นี่มีทางไปบ่มีปล่องไปบ่ ป้านี่ติ
เออมีทางอยู่บ่รู้ว่ามันสิอ้อมขึ้นมานี่ได้บ่จัง
โอ้พนักงานหลายคนอยู่เขามาอยู่ซอยกันวะ
หัวตะมาเด็กน้อย
<laughs> โอ้ยก้อนหินขึ้นหลายเถอะ
นี่เป็นทางกิจการทางคนครับ
เดี๋ยวผมสิลองซาวไปเบิ่ง เที่ยอย่างหัวเบิ่งผมให้เด้อ <laughs> เป็นตัวร้ายให้พี่ นี่ครับติด อ่า มื่นลงไปฟังเดียวนะครับผม มันก็จะดิ้นจนแห้งหมดเลยเห็นห้อยเอา ไม้เอาหยังมาห้องครับผม เนี่ย สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ครับ <laughs> เสียงกันเบิ้งครับ อ่ะเดี๋ยวผมสิล่อง อ่าลัดเลาะไปนี่นะครับผม มอไซค์ออกนะครับ มอไซค์ขับสองครับผม โอ้โห กล้องไอ้มั่วๆแน่หน่อยนะครับผมเพราะว่า ฝนเริ่มตกแม่ขึ้นเรื่อยๆครับ รถไถกับดอกยางบ่ค่อยหลายมันเลยครับ แต่แรงทำนี่ก็ยังอีไปยากนะเนี่ย ค่อยเอาพานนาเคลียร์ไปครับผม มันมีก้อนหิน แต่แค่มีต่อมีอย่างครับแต่ให้มันต่ำผ่านก่อนเลย อาจจะไปได้เยอะครับเนี่ยเห็นทางออกแล้ว โอ้หลังคากันได้ โอเคครับ ได้เยอะครับได้เยอะได้เยอะ ตอนมีหมองกลับรถบ่ตอนน่ะ ก็จะออกไปเลยมันบ่ ผมว่าไม่ได้ลากสุดทางหมดแล้วผมว่า
ย่านอยู่
มันเลียนเข้ามาแต่รถไถยังมืนเนาะ
มาแต่
พุ่นแล้วฮะ
ถ้าเจ้าว่าแต่นีลาว่าท่านบัดว่าพุ่นว่าน่าจะเป็นหยังว่าท่าน
แต่ เหยียบใส่เล่นปะ
เฮ้ยเราบ่เคยบ่เคยมานะ
ครับ อ่ะ อยู่ได้ทำสลิงปลดออกเลย
เอาใส่ใส่ใส่หมูนี่เลยบ่
ใส่ไอ้หมองที่มันยื่นออกมานะครับ เดี๋ยวผมยกขวานน้อยหนึ่งนะ ครับเพราะว่าผมค้ำมันนี่ไว้ครับเอาไปดันดินบ้างครับ นี่ถ้าเสียบสลิงครับผม นั่นแหละครับ เอาลูกบล็อกคัดเอาก็ได้นะครับผมคิดว่ากันนะไม่มีปัญหาดอกสลิงก็เอามาเสียนน้อยๆนึง <laughs> โอเคครับ งานนี่บอกเลยครับว่าเละตุ้มเป๊ะ ผมว่ามันบีขึ้นอยู่รอขั้นแท้พุ่นละ อยู่มึนๆไปเรื่อยนะ คิดว่าครับผม มา โอเคครับเดี๋ยว ใส่สลักนะผมสลักอะบล็อกธรรมดาครับ อ่าโอเคครับ อ้าม ไอ
เอาควายฝากด้วย ปัด ฟ้าควายเป็นสมมตินี่เฮาอยู่อย่างหรือควาย ย่องรถรถเก๋งระบาดนี่คนเฮา เชี่ย กูตัวยังน้ำมันนี่ เอาควาย กล้องนิ่งดีว่ะชอบ ไม่เฟี้ยวเลยนะพ่อนะเอาพ่อไปไหนวะ ดับ มันดับแล้วไอ้
โอ้ยพักหน้าจอเสีย โอเคเกียร์โอเกียร์ไม่ได้ไม่ได้
กล้องเลยมั่วๆหน่อยนะครับผมเพราะว่า ผมใส่เคสกันน้ำครับมันก็จะมีหมอกขึ้นฟ้าขึ้นจักหน่อยครับมั่วๆมุมนี้นะครับผม นี่นะครับลุยบรรยากาศตอนฝนตกครับ ก็ขึ้นง่ายๆครับผมบ่ถึงกับได้ดิ้นนะครับแต่ว่าก็จะมีไหลมานำ อ่าตามทิวขอบทางนะครับมาขึ้นตรงคันแท่มองที่ผมว่าล่ะนะครับ คิดว่าจังไดมันก็บ่ขึ้นดอกนะครับผมมันก็สิมาขึ้นมุมคันแท่พอดีนะครับผมเอาเดี๋ยวจะให้คุณพ่อเรา กลับรถอยู่ตรงนี้เนาะ คิดว่ากลับได้เนาะพ่อเนาะ <laughs> อ่ะ นี่นะมองกลับรถก็ได้ เอาไปอวยรถไว้ทาเลย โอ้ เละเป็นเละแอปงานเลย อันนี้ครับมือเดียวครับ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งวีโก้ครับ ตัวนี้นะเป็นเครื่องสามพันนะครับเนี่ย ขับสองครับ อ้าวเบิ่งเพื่อที่กลับรถได้บ่ อ้าวมาแล้ว <laughs> ฟรีครับฟรีฟรี เนี่ยครับถามว่าเป็นขับซีไปยากไม่ยากครับหน้าฝน อ้าว เรียบร้อย <laughs> ถอยไปอีกว่า ว่า ถอยไปอีกเลยครับ ครับถอยไปเลย เงาเลยเงาเลย โอเคมันเลี้ยวออกมาพอได้รถไถดึงมุมนี้พอดีเลย เดี๋ยวผมจะเลี้ยนออกก่อน เอา ได้ปะอยู่ละ อยู่แล้วครับผม ไปรุ่น มาผูกสลิงแล้ว โอ้ <laughs> อาด โอ้ว่าได้เฉยอ่ะ อ๋อ แรงสมคำล่ำลือเลยครับพี่โก เรียบร้อย อยู่บ่คนขับบ่อยู่ครับ เอา มาครับผม อ่าโอ้โห สุดยอดรอดไปได้ครับ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวพายเบิ่งล่องลอยครับ <laughs> นี่ครับ มาขึ้นมุมกันแท้พอดีนะครับผม ระวังด้วยครับเด้อ <laughs> เอา เรียบร้อย อ่ะ โอ้เด็กออยเลอร์ไปใช้ว่าเด็กออยเลอร์ไหม เฮ้ยเด็กออยเลอร์ไปยุกไก่ให้ไหม สลักอยู่ใช่หรอพะ โอ้ เนี่ย โซ่เสือผมพกมาเบิดเบิดด้วยเนี่ย <laughs> สลิงอีกเส้นหนึ่งอยู่หน้ารถนะครับผม นี่ครับสองมัน แล่นน้ำอีกสีมันไปยากครับ
เข้าออกมาบัดนี้เข้าออกมาย่างมาเอา
<laughs> มันขับซีนี่ซัดจวกจวกไปหมดเลยครับบอยู่เลยครับขับซีทำไม อ่ะโอเคนะครับ ไปไปลุยกันตัว เอาสั่งมาหลากแมวครับ ระวังตะเมินลงมองเกาอีกแหละ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวค่อยๆใช้ อ่า บีหนึ่งไปนะครับผม ไป โอ้ซาโพดวะ บีหนึ่งซาโพดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนเกียร์ก่อนใช้บีสองก่อน เพราะว่ารอบมันบ่ทันกันสลิงมันย่านครับเดี๋ยว ไอ้นั่นมันหลุดไป ถ้าเทียบตามความเป็นจริงแล้วนะผมรถไถผมนี่แรงมาหน่อยก็รถกระบะคันนั้นเด้ นะครับ ที่ว่ารถไถมันแห้งได้ก็คือน้ำหนักโตครับแล้วก็ดอกยางแล้วก็อัตราทดเกียร์นะครับผม รถกระบะคันนี้แรงมา หลายกว่าผมว่ามันเครื่องต่อเครื่องหมดแหละ มาครับ มา พาสั่งมาหลากแมวครับเมื่อเนี่ยคลิปเนี่ย <laughs> เอามารับชมแล้วก็รีบกดไลค์กดติดตามครับเดี๋ยวรับชมกันแป๊วเนี้ยครับผม คิดว่าไปสุดทาง ทางออกหน้าบ้านผมกักคุณละ ค่อยๆใส่บีสองไปเรื่อยครับตอนนี้ผมขับโก้อยู่นะครับ โอ้ บรรยากาศก็เป็นใจเฉลี่ยเกินครับรู้สึกว่าตกแห้งขึ้นเรื่อยๆครับ ครับผมมาใส่เคสกันน้ำมาเนี่ยเรียบร้อยเลยกล้องผม ไปวันทันทีเลย ครับเพิ่งมานะ สายลุยอยู่แล้วครับสายลุยอยู่แล้ว พอดีหยุดงานครับก็เลยเป็นโอกาสเลยครับเมื่อเนี่ย พอได้ถ่ายคลิปรถแมคโครถ่ายคลิปรถไถเบิ้งให้เบิ้งคือเก่าแหละครับผม แต่ว่าส่วนมาก ผมสังเกตเบิ้งแน่ช่องผมผู้บ่าวรถไถ ถ้าผมถ่ายคลิป นอกเหนือจากคลิปรถไถไปเนี่ย ยอดวิวสิบ่ค่อยขึ้นมาได้ครับ คันได้ถ่ายคลิปรถไถก็รู้สึกว่ากระแสตอบรับดีครับ มา ดันยาวๆครับ ผมว่าจะไปติดอยู่ตรงนั้นอีก <laughs> มองอาจารย์เดียวเราไปใส่เบ็ดกบด้วยเลย อันนี้ก็ป้าไว้เฒ่าแก่ครับเนี่ย เฒ่าแก่เพิ่นมาปลูก เมื่อกี้นะครับเป็นอ้อยต่อแรกนะครับผม เอาแมคโครมาหมางปลาอย่างดีเลย ไปลุยๆครับผม เดี๋ยวลองปลดสลิงออกอยู่ตรงนี้บ้างครับเพราะว่าทางมันกับ เป็นทางเอกทางโค้งแล้วนะครับผม รถแล่นผ่านดูแล้วมันก็แกนแนกหน่อยครับอยู่เนี่ย เดี๋ยวลองให้ไปเบิ่งก่อนคันติดอยู่ไสก็ดึงกันอีกอยู่นั่นแหละครับ อ่าโอเคครับคิดว่าก็น่าจะไปได้ละ เดี๋ยว สุดยอดเลย ไปได้ป่ะพ่อมาเนี่ย
น่าจะไปได้อยู่นะ
เดี๋ยวผมไปถ่ายอยู่มองต้นนายอีก ครับติดอยู่นั่นเดี๋ยวผมถ่ายดึงนั่นนี่ก็ได้ ครับผม อ่ะ
โอ้ ได้
<laughs> ไปฮอดหน้าบ่เมื่อกี้วะ
ยังเลยยังไม่ได้ฮอดบืนกันอยู่ตั้งแต่เช้านี่สองคน
เออ ฟุย
จนว่าเบิดมองเที่ยวไปนะ
<laughs>
โอ้ไปหารถมาดึงรถมานั่น
ครับ โอ้ยมันมาดึงอะขึ้นบ่ได้อีหลีแล้วท่านั้นเนาะ
โอ้ยมันขึ้นได้ก็คือจะไปบ่รอดอีกดอก
ครับ <coughs> เดี๋ยวผมไปถ่ายอยู่ป้ายหน้าเด้อ โอเคครับ ไปลุยครับผม ดากเปียกแล้ว นี่ครับ คิดว่าถ้า ออกมานี่ได้กันน่าจะไม่มีปัญหาแล้วครับเพราะว่ามันมีจังหวะทรงรถนะครับ เนี่ยมันมีทางเขาทางนึงรู้สึกว่าทางเป็นเละๆนะครับ แต่ว่าถ้าเหยียบไปแห้งประมาณบ่อยู่ดอก เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกเที่ยนึงครับผม นี่ครับตรงที่ผมว่า รถไถแลนมาไงยังแลนมายากครับยังไปยากเลย เนี่ยเห็นปะ อ่ะ เดี๋ยวเขียนไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวรอรถกระบะเพื่อนจะเข้าครับ โอเค เอามาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเบิ่งความแรงเครื่องสามพันนะครับผม สี่ประตูวีโก้ มาแล้วครับรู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 มาแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้รับชมกันไปยาวๆเลยนะครับผม อ่าเอา คอนละ โอ้บอยู่ครับ โอ้มาได้ครับผม ไปโอเคครับ เบิดอุปสรรคแล้ว คิดว่าโน่นนี่ก็บ่มีปัญหาหรอกครับเนี่ย ฮอดอาณาจักรแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวเขาไปจอดไว้ที่เก่าแล้วครับผม อ่ะโอเคครับผมเสร็จสิ้นภารกิจเลยครับ ตอนนี้ถอดเคสออกแล้วครับ ภาพแสงสีเสียงไอ้ซัดคมขึ้นครับผม นี่ครับนี่เอามาเก็บมาจอดอูจอดรถผมแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็สิทำการยกฝากระโปรงไว้นะครับ เพื่อนนกเพื่อนหนูไปเฮ็ดห้างอยู่ในหันครับไปกัดสายฟืนสายไฟเพราะว่า คันโมมีสถานการณ์แบบนี้ก็ได้จอดยาวเลยนะครับผม ครับเสร็จสิ้นภารกิจ จะบรรยากาศฝนตกไอ้จืดๆแน่จักหน่อยนะครับผม อ่านผมยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้วครับโครงการหลายอย่างอยู่ <laughs> ฝันอีกครึ่งต้องพึ่งเงินครับ โอเคครับ นี่ตอนนี้ผมก็ได้จ้าง ทางพอควรเพิ่นเอาหญ้ามาให้งัวพร้อมนะครับมื้อละร้อยนะครับ เดือน สามพัน ครับผม อ่ะโอเคครับทุกท่าน ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม เดี๋ยว มีเหตุการณ์อิหยัง อีกเดี๋ยวผมถ่ายชม อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ไป นี่แหละครับผมครับพี่น้องครับบรรยากาศหน้าฝน รถ สัญจรไปมานะครับผมก็ระมัดระวังเอานะครับ ดีนะครับ ที่ว่ารถบ่เป็นหยังหลายนะครับผม เพราะว่าสิแล่นนำทางหลวงทางหยังกะ ฝนตกแบบนี้ส่วนมากก็ถนนลื่นแหละครับก็ระวังเอา อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ เดี๋ยวอ่า เอฟ ซี ทุกท่านก็ระมัดระวังเอานะครับผมอ่าโอเคครับทุกท่านคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเด้อ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
อือ กินกับเกิบไป
นี่ยัง ฮะ
I'm walking alone, the streets are empty.